นางเอกสาวสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็ ออกมาพูดนะคะ แล้วก็ในเรื่องที่มีประเด็นกับคุณมาร์ชนะคะ หลังจากไปร่วมงานแสดงความยินดี ฉลองมงคลสมรสของคุณอนันดาเอเวอริ่งแฮมและคุณณัฐณิชชา ซึ่งสาวใบเฟิร์นเองก็จัดเต็มค่ะ ชุดนี้ก็อุ้ยเป๊ะปังนะคะ เป็นชุดเดรสสีทองประดับเลื่อมวิบวับไปทั้งชุด แต่งหน้าทำผมก็เรียกว่าเป๊ะปัง แต่ว่ามีสิ่งที่ทำให้ใบเฟิร์นนั้นวีนแตกหนุ่มมาร์ช เพราะสาเหตุนี้นั่นก็คือเธอและผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าอยากกลับบ้าน แต่ว่ามาร์ชไม่ให้กลับบ้าน ของอยู่บนรถ รบกวนทุกคนเนี่ยช่วยหน่อยได้ไหมคะ ของอยู่บนรถมาร์ชมันไม่ยอมให้กลับค่ะ
อยากกลับบ้าน มาร์ชไม่ให้กลับบ้าน
อืมต้องมานั่งรอเนี่ย มันใช่เรื่องไหม
ของอยู่บนรถมาร์ชรบกวนทุกคนช่วยบอกมาร์ชให้หน่อย
ทุกคนช่วย ทุกคนช่วยได้ไหมคะ ช่วยโจมตีมาร์ท เพราะว่าเราไม่ได้กลับบ้านสักที บอกหลายรอบแล้ว
ของอยู่บนรถมาร์ช มันไม่ยอมกลับ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ